ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้แม่มาลอนพาต้าวขุนกับต้าวมาลอนมาย่างป่าอีกแล้วค่ะพี่น้อง ว่าสิพาเด็กน้อยไปเบิ่งหมูป่า ไปเล่นอยู่สนามเด็กเล่นอยู่ในป่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ติดตามกันไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าอยู่ในป่าทางประเทศเยอรมันนี่ มันเป็นจั่งใด ป่านี่ก็บ่ไกลจากเฮือนค่ะพี่น้อง ย่างลอดสะพานข้ามถนนมาก็เป็นป่าล่ะค่ะ แต่บ่แม่นป่าหม่องตุข่อยมาเก็บเห็ดดีๆเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ย่างมาค่ะ ปั่นจักรยานกับปานหอเอาแท้เนาะ ต่างมาย่างออกกำลังกายนำค่ะพี่น้อง เหนื่อยหรือยัง โอ้ย อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เพิ่นถามว่าอีกโดนบ่ เขาสั่น จั่งสิฮอด Pause ข้างหน้านู่น ไปหยุดพักข้างหน้า เอา เพิ่งมาจะกลับบ้านแล้วได้ไง
Der kann bei mir zu Hause. Vergiss es, geht nicht nach Hause. Doch, geht ja. Vergiss es nicht, dann. Man muss hier nach geradeaus.
ไปทางไหนลูก ไปทางนู้นใช่ไหม ไปทางนู้น เราต้องไปทางนู้น
Man muss hier hin.
อือฮึ ครับ
Spielplatz.
Peter.
โอ้ มาในป่าก็มีน้ำจากธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง แต่อันช่วงหน้าหนาวมันสิบ่ไหลค่ะ ตรงไปกินได้ น้ำแร่
Guck ich nach unten.
อือฮึ
Hier. Und ich gehe auch Was ist
นี่
das Wasser?
นี่เป็นไรฟองน้ำ อืม
Hier war das Wasser gekommen.
อือฮึ มองน้ำ
Ah, da waren die Fische.
<laughs> ปลามันจะมาอยู่อะไรตรงนี้ มันไม่อยู่อะไรตรงนี้แล้วลูก
Sonnenbad.
ไม่อยู่หรอก
Ja, hier war schon mal Sonnenbad.
<laughs> เออหมองนี่ตะกี้เป็นหมองอาบน้ำเป็นสระว่ายน้ำ
Oh! No, hier.
อันนี้เป็นไร
Eine Spielen.
<laughs>
Ein Wunderbad.
ไปต่อยัง ไปต่อไปไปเล่นสนามเด็กเล่น
Die Hunden Magenknochen von dir. Weil Knochen frei.
สภาพอยู่ในป่าบ้านเขาเจ้าก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ต้นหมอกต้นไม้มันก็สิมีเจ้าหน้าที่ มาตัดมาแต่งมันลงค่ะต้นใดมันเฒ่ามันแก่มันป่วยจั่งซี้เนาะ มันตายจั่งซี้เพิ่นก็สิตัดลงก็สิปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง ปลูกทดแทน เหนื่อยยัง ฮอยดำๆนี่เป็นฮอยดุดของหมูป่าเด้อค่ะพี่น้อง หมูป่ายามกลางคืนบ่มีคนออกมาเนาะ <laughs> ผู้หนึ่งปวดเยี่ยวแล่นเข้าป่า เอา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 คนก็มาย่างหลายหลายค่ะพี่น้อง แตกวุ่นๆอยู่ในป่าแต่บ่เป็นตาย้านมีแต่คน ค่ะพี่น้องทางในนี่เพิ่นเลี้ยงสัตว์ป่าไว้ค่ะ พวกกวางพวกอัน Ochse เขาเอิ้น Ochse บ่ฮึงัวมีขนไหม อือฮึ Wie heißt das?
Hier heißt es nicht Maria, denke ich.
Die schwarze Buffe, Buffe. Ganz groß.
Buffalo?
ไป Geh mal, geh mal.
Nein.
Sind gleich im Spielplatz, am Spielplatz.
Sind gleich am Spielplatz. Dort vorne noch ein paar 2 Kilometer da nach rechts. Wir sind gleich da. Eine Stunde später. Wir sind gleich da.
Mhm.
Stinkt das? Wann ist nicht da das Kaninchentier da?
Wer hat angerufen?
Ich will lieber mein Fahrrad weg.
อุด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 
Darf ich auch bitte noch?
Nein.
Die Schweine stinken. Warum stinken die Schweine?
Das ist einfach leise.
ไหนลูกมันอยู่ตรงไหน เอาจอดไว้นี่แหละรถอ่ะมายืนดูก่อนดูแป๊บนึง
Stinkt so. Ich kann nicht atmen.
Können wir gehen? So interessant ist auch nicht.
ตัว guck mal.
Für deine vielleicht ein Teil.
Oh, guck mal, da einer. Da hat Baby. Guck mal, guck mal, Joni. Da มันมาแล้วนั่นมันมาแล้วนั่นมี baby ด้วย เออเออเห็นไหมน่ะ มี baby นู่นไกลๆนู่น
Wer? Der Schwein.
ฮะ
Das macht das Schwein.
Jonas, nein.
Joni, nein.
Der Schlaf.
Schnarcht.
Und noch mehr. Tante Lok. Komm ich schnell weg. Tante Lok.
Leise.
Meine Luft. Tante Lok. Tante Lok.
หืม
Schon wieder?
ขึ้นมาขี่ใหม่ดิขึ้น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 
Wann kommt Marlon?
เดี๋ยวพี่มาลอนก็มา จับดีๆนะ Eins, zwei, <laughs> eins, zwei, drei จับดีๆนะ จับแน่นๆ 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 จับแน่นๆ
Hab ich.
จับแน่นๆ ไอ้ช่วยกลับกลับขี่ม้ากลับ กลับกลับมาลอนมายัง
Wann kommt Marlon? Wann kommt Marlon?
หืม
Wann kommt Marlon?
เดี๋ยวพี่มาลอนก็มาอายไปซื้อไอติม
Wie lange dauert?
โอ้ยไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็มาทำไมอยากกินไอติมเหรอ
Ja.
อยากกินเยอะไหม
Ja.
Wie viel?
20 unterwegs
อือหือ
bis oben den Himmel.
<laughs> อยากกินแห้งเลยสัน อยากกินแห้งแห้ง Gut so?
Noch nicht.
Ne?
Noch nicht.
Genug?
Nein.
Achtung, จับดีๆนะ จับดีๆนะ
Mach schneller.
Schneller, Achtung. ตุงลิงตุงลิงตุงลิงจับดีๆจับดีๆ จับดีๆจับแน่นๆจับแน่นๆ
Hast du?
อยู่ในป่านี่มีสนามเด็กเล่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าคนหลายหลายทายบ่ได้ค่ะทายได้แต่หม่องลูกเขาอยู่ เดี๋ยวเขาสิ
Dann kommt Marlon.
ด่าเอา สนามเด็กเล่นอยู่ในป่าคนเป็นหมื่นเป็นแสนมื้อนี้คนหลายให้ พาไปดูสิพี่มาลอนไหม พักนั่งกินกาแฟค่ะ พักนั่งกินกาแฟค่ะพี่น้องเด็กน้อยเล่นอยู่สนามเด็กเล่น <laughs> มาล่อนไปซื้อไอติมมาให้น้อง คนหลายหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้อากาศดีค่ะ อยู่ในป่ามันก็สิมีสนามเด็กเล่นให้เด็กน้อยได้เล่นนำ มีร้านขายไอติม ได้อะไรมา คน
Ich hab Cola.
ไปซื้อไอติม <laughs> เอา
Ich
โอนโยนัสได้อะไรเอามานั่งกินดีๆก่อน
Joni wollte Spider-Man. Joni wollte Cola-Eis, aber er wusste nicht, dass es Spider-Man-Eis gibt.
โยนี่ขยับมานั่งใกล้ๆป้า ได้อะไรมากินให้ป้าดูดู เอา
Jonas, gib ihr. Du musst sie auch geben. Das ist nicht dein Eis, das von Tante Lack. Tante Lack hat dir gekauft.
ขอบคุณครับหรือยัง
Danke.
Danke. Hallo?
เพิ่นว่าขอบคุณครับว่าซั่น
Lecker Cola.
อร่อยไหม
Cola schmeckt gut. Später nehme ich noch Eis.
แม่ป้าก็เตรียมผลหมากรากไม้เตรียมน้ำเตรียมหยังมานำค่ะ
Hm?
เอาไอติมให้แม่กินน้ำ เบก <laughs>
Cola hat gut geschmeckt.
Und bei Spider-Man gibt es auch Spider-Man-Eis.
กินแอปเปิลกับแม่ไหม
Mhm.
ไม่กินเหรอ
Und ich esse, wenn ich mit Eis fertig bin. War schöner Hund.
กินแอปเปิล
Aber schöner Hund. Aber gib mir noch Spider-Man noch Eis.
Das nächste Mal kannst du Spider-Man-Eis nehmen.
Können wir nicht. Ey, nicht mein Eis!
มาป้าต้องเตรียม แอปเปิ้ลเตรียมน้ำ เตรียมแนวกินมานำค่ะพี่น้อง ย่างเมียแอร์แล้วมาเนี่ย ได้กินไอติมแล้วมีแฮงแล้วบัดนี้ <laughs> ให้โยนัสได้อะไร อร่อยไหมลูก
Cola schmeckt Eis.
<laughs> หิวข้าวยัง ยังบ่ได้กินข้าวอยู่ค่ะ จักสิย่างฮอดบ้าน บ่ฮอด
Ich habe zu Hause schon gegessen.
อือหือ
Joni, ist Spider-Man Eis besser oder Cola Eis?
Spider-Man Eis.
Aber ich hätte dir Spider-Man Eis gekauft, wenn du nicht gesagt hättest, du willst Cola Eis.
Ich mag Spider-Man Eis. Ich esse mir später Spider-Man Eis.
Ja, okay, mein Vater geht. Er hat den Boden berührt.
ให้ปลาลักกินด้วยได้ไหม
Meines Handy.
หืมแบ่งปลาลักกินด้วยได้ไหม หืม
Komm mal hoch, Mom.
แบ่งปลาลักกินด้วยได้ไหม
Hm, gibt Erst Tante Lack probieren, dann bekommst du später noch zwei.
Zwei.
โอ้
Du musst hochdrücken.
ต้องกดอย่างนี้เหรอ ปุ๊บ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 
Ja, musst du. Aber nicht größer. Ja, dann nehmen wir Spider-Man Eis.
พรุ่งนี้มาเที่ยวป่ากับป้าลักอีกไหม
Dann soll auch damit kommen.
<laughs> ให้ลุงมานำมาเสินเพิ่นจังสิมาเพิ่นว่า <laughs> อร่อยไหมพี่มาลอน
Cola Eis schmeckt gut.
Ja.
อือหือเพิ่นว่า
Ich
โคลาไอติมแซ่บหลายเพิ่นว่า กินเสร็จแล้วเราต้องปั่นจักรยานกลับบ้านนะ เดินกลับบ้านอีกนะ ย่างจากเฮือนมานี่ประมาณไปกลับประมาณ10 กว่าโลค่ะพี่น้องย่างเอา <laughs> เมื่อยแอแลแล้วมื้อนี้
Können wir noch hier bleiben?
อยากอยู่ต่อเพิ่นว่าเฮาอยู่ต่ออีกจักคราวได้บ่ อย่าไปเล่นของเล่นเหรอ คนทำไมมันเยอะจังเลยเล่นไม่ได้แล้วมั้งลูก คนเยอะ
Da komm mal. Da
อืม
hat viel Platz.
Mama, fahr doch mit Joni dort.
อืม คนเยอะเกิน
Mama, das, wo du gesagt hast, ob es noch dort ist, kannst du auch mit Joni machen.
ปกติอยู่อ้อมแอ้มแถวนี้ก็สิมีหม้องเบิ่งนกเบิ่งไก่ป่านำค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้เพิ่น
Mama,
ปิดค่ะ
magst du auch spielen?
สนามเด็กเล่นนี่มันก็สิเป็นอยู่ในป่าค่ะพี่น้องแบบเปิดค่ะ ผู้ใดอยากมายามใดมาเล่นจั่งใดก็ได้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้คนหลายแรงถ่ายบ่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าวันนี้สนุกนะ โจนัสต้องพูดรู้เรื่องนะลูกโอเค ไม่ดื้อกับปาลักโอเค เข้าใจไหม Bist du brav คุณ
Guter Eis.
<laughs> แซ่บหลาย
Ist das ein Stein?
อะคอม อืม ป้าไม่มีที่ใส่แล้วนะ
Mir ist heiß.
เอาออกมา
Mama hat die hingehängt.
เอาถอดให้น้องด้วย ถอดให้น้องด้วย <laughs>
Dann gehst du alleine.
เห็นอะไร ตรงนี้เป็นอะไรลูก
See.
เอ๋
Ja, da darf man nicht durch. Papa?
Normalerweise kann die Polizei will nicht sowas benutzen, sondern eine Absperrung, nicht sowas.
Nicht anfassen.
Ja, okay. Weil hier gehen dauernd Leute durch.
Warum darf man da nicht in den See?
Ist gefährlich, da ist Wasser.
Gefährlich, wenn man dort vorne beim Baum steht.
Gehen wir nach Hause?
Noch nicht.
Ist schon dunkel.
Dunkel, dunkel, guck den Himmel an. Man weiß, dass es dunkel ist.
สนุกไหมล่ะวันนี้หืมค่ะพี่น้องอยู่กลางป่ากลางดงหมองนี่ก็สิเป็นหนองน้ำค่ะพี่น้อง เป็นหนองน้ำทำตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะหมองนี้ลงไปบ่ได้ค่ะ อยู่ในป่าเนี่ยก็สิเป็นสนามเด็กเล่นค่ะพี่น้องคนแตกแซวแซวอยู่ค่ะ ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่แม่มาล่อนเก็บมาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็พาลูกพาเต้าออกมาเล่นมาย่าง อยู่ในป่าในดงค่ะพี่น้องมาเล่นของเล่นมาเบิงหมูป่ามาเบิงงัวงัวใหญ่ <laughs> มาเบิงกวางไปจังซี่นะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่แม่มาล่อนบ่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอเบิดทุกช็อตเบิดทุกมุมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนมันหลายค่ะ อยู่นี่ อันสิทธิส่วนบุคคลมันหลายค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยถ่ายบ่ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มาล่อนก็ขอฝากพี่ต้อนน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องอยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนเมื่อก็บ่อยากเมื่อได้นี่ จะกลับหรือยัง
Wir wollen da drunter zum Teich.
อ่ะดันไปทางนู้นต้องลงทางนู้น
Ja, gleich. Ich habe doch nur alles mitgenommen.
Ich hab nicht mein Schwur. Ich hab nichts mit dabei.
ต้องเดินไปทางนู้นทางลงไป มาดูหนองมันว่าอยากเบิ่งหนอง
Aber ich bin nicht
อือฮึ ดูเสร็จแล้วกลับบ้านนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาจักรยานไว้ข้างบนมาลอน เอาจักรยานไว้ข้างบน
Bleibst du hier oben?
อืม
Okay.
อืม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  Nein, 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 du darfst nicht.
Wir gehen dann nur.
Nein, wir bleiben hier. Wir bleiben hier. ดูดี
Ich will eine Piloto.
ๆ เห็นไหมเห็นไหม
Darf ich gehen?
Nein.
Das ist ja keine Kuh. Ich kann nicht schwimmen.
ไปไปต่อ
Können wir dann nach unten?
Nein.